เข้ามาใหม่
ค่ะ
นะครับโรงพยาบาลที่ฟอกตอนนี้ก็คิวค่อนข้างเยอะนะฮะทั้ง
คิวยาว
ของศรีนครินทร์ของศูนย์ศรีนครินทร์ก็เปิดรับแล้วนะแต่ก่อนนี้จะเปลี่ยนเฉพาะเปลี่ยนไตตอนนี้ก็รับฟอกไตแล้ว
ค่ะ รับฟอกไตด้วย
นะศรีนครินทร์ศูนย์คลินิกโรคไต
ค่ะ
โรงพยาบาลขอนแก่นราชพฤกษ์อะไรต่างๆนะฮะอยู่ในโครงการประกันสังคมผู้ประกันตนไปฟอกนะฮะโดยไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในส่วนเงินพันห้าหรือสี่พันห้าต่อสัปดาห์นะครับจะจ่ายเฉพาะส่วนเกินเท่านั้นนะฮะส่วนเกินอันนี้กรณีฟอกไตอะไรต่างๆประกันสังคมค่ารักษาพยาบาลนะฮะประกันสังคมจ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะต่อปีต่อเดือนนะฮะ
ค่ะ
เก็บมาเนี่ยเท่าไหร่คิดดู
ค่ะ
ห้าบาทนะฮะเป็นส่วนของค่ารักษาพยาบาลในแปดสิบแปดสตางค์ แปดสิบแปดสตางค์เองนะฮะ
ค่ะที่กันไว้สำหรับในส่วนของกรณีค่ารักษาพยาบาล
ครับ ครับคือห้าบาทเนี่ยเราจะแยกว่าค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่คนเข้าบทเข้าบทเท่าไหร่อะไรต่างเนี่ยจะเป็นค่ารักษาพยาบาลที่หักเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยคือห้าสิบไอ้แปดสิบแปดสตางค์
ค่ะ
ประกันสังคมขาดทุนนะครับตอนเนี้ยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยขาดทุนปีหนึ่ง
ค่ะ
เยอะค่อนข้างเยอะเพราะว่า เราต้องจ่ายให้โรงพยาบาลเป็นเป็นฟิกคอร์สเป็นค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
พันสี่นะฮะพันสี่หกสิบกว่าบาทต่อคนนอกจากนั้นที่คุณพิสมัยพูดก็คือกรณีฉุกเฉินฟอกไตค่าใช้จ่ายสูงอะไรอีกปัญหานะฮะแต่ละวันแต่ละเดือนนะฮะประกันสังคมจ่ายค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่มีไม่ต้องกลัวหรอกครับแต่เงินตอนนี้หลายแสนล้านนะฮะกองทุนประกันสังคมเกือบล้านแล้วรู้สึกจะหกเจ็ดแสนล้าน
เกือบเก้าแสนล้าน
น่าเกือบเก้าแสนล้านใช่ไหมครับเก้าแสนล้านมีเงินพอจ่ายนะครับ
ไม่พอ
แต่เงิน เงินเยอะๆนั้นไว้สำหรับจ่ายกรณีบำเหน็จบำนาญ
เม็ดเดียว
นะครับบำนาญนี้จะเริ่มปีห้าเจ็ดปีแรกนะฮะบำนาญหมายถึงจ่ายเป็นรายเดือนที่คุณพิสมัยก็คงพูดต่อไปอันนี้ก็เลยนำเรียนนะครับกรณีเจ็บป่วยนะครับว่าหลายๆท่านคงมีคำถามในใจว่าเออแฟนเป็น
ค่ะ ค่ะ
ลูกจ้างนะจะใช้สิทธิ์สวัสดิการของ ของของ ข้าราชการได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับถ้ามีคำถามก็เชิญนะฮะถามส่วนอะไรได้เลยนะครับขั้นตอนอะไรเชิญนะคุณพิสมัยจะพูดเรื่องอะไรต่อนะเชิญเลยครับ
ค่ะ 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 ต่อเลยนะคะ ก็คืออยากจะเชิญชวนในส่วนของผู้ประกันตนนะคะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีอ่า ไม่รู้เลย อ่า ท่านนายกอ่าท่านปลัดแล้วก็บุคลากรทุกท่านนะคะดิฉันเอ่อเป็น พนักงานของเทศบาลนะคะ ก่อนก่อนหน้านี้เคยเคยมีเคสหนึ่งคือเป็นพนักงานราชการค่ะปฏิบัติงานอยู่ที่อยู่ที่อุดรแล้วก็ทำประกันสังคมที่อุดร ตัวเองเนี่ยทำงานอ่ะบอกไปแล้วคือตัวเองซะด้วย ตัวเองทำงานอยู่ จะสามเดือน มีอาการเจ็บป่วยวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าของเดือนที่สามนะคะ ได้จ่ายเงินประกันสังคมไปแล้วสามเดือน โดยเอาเงินเข้าประกันสังคมวันที่ยี่สิบหก เจ็บป่วยวันที่ยี่สิบเก้าก็เลยอยากจะไปรักษา ไม่สามารถรักษาได้ค่ะ ด้วยความสงสัยก็เอาอาการเจ็บป่วยตรงนั้นไปประกันสังคมอุดรเลยค่ะ ทำไมถึงรักษาไม่ได้คะพี่หนูจ่ายไปแล้วสามเดือน ค่ะเดือนที่สาม
ครับคืออย่างนี้นะฮะกฎหมายของประกันสังคมกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะฮะมันจะมีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะครับคุณพิสมัยพูดไปแล้วว่าในกรณีเจ็บป่วยนะฮะเจ็บป่วยต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสามเดือนก่อน นะฮะเดือนที่เจ็บป่วยก่อนวันที่เจ็บป่วยนะครับท่านคุณกรกรบอกว่าเป็นเดือนที่สามวันที่ยี่สิบเก้านะครับของเดือนที่สามแต่กฎหมายบอกว่าส่งเงินสมทบไปแล้วนะครับไปแล้วผมว่าสามเดือนนะฮะเดือนที่สามนี้ ยังไม่พ้นเดือนนะครับยังไม่มีการจ่ายเงินเดือนนะครับ นะครับตรงจุดนี้ยังไม่เกิดสิทธิ์นะครับเกิดเจ็บป่วยวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนที่สามนะครับเดือนที่สามยังไม่ผ่านพ้นไปสิทธิ์ยังไม่เกิดแต่ถ้าไปเจ็บป่วยวันที่หนึ่ง ตีหนึ่งนะครับหรือว่ายี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่งนะฮะตรงนี้มันเกิดสิทธิ์แล้ว นะครับ ครับไม่ทราบว่าตรงตอบตรงตรงคำถามหรือเปล่าคือในส่วนของการกรณีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ย้อนหลังไปสิบห้าเดือนนะฮะ
ครบสามเดือนเต็มบ่ให้บ่ครับหัวหน้า ครบสามเดือนเต็มบ่ครับ
ถ้ามีส่งแค่สามเดือนจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ได้สิทธิ์ตรงนี้จะเกิดครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะฮะก็จะมีบัตรทองบัตรอะไรต่างๆรองรับอยู่แล้วนะครับในกรณีถ้าไม่มีสิทธิประกันสังคมก็ไปใช้สิทธิเฉพาะตัวสิทธิบัตรทองหรือสิทธิสวัสดิการข้าราชการในกรณีคู่สมรสเป็นข้าราชการครับ
ค่ะมีอีกเคสหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นน้องที่ทำงานนะคะ เอ่อเข้ารับเข้ารับการการจ้างได้สองเดือน ประสบอุบัติเหตุเดือนที่สาม อยากถามว่า เดือนที่สามนี้เทศบาลสามารถจ่ายค่า ค่าค่าจ้างให้น้องได้ก็คือจ่ายค่าประกันด้วยประกันสังคม น้องมีสิทธิ์ได้ ค่ะค่ารักษาในการ ในการเข้าโรงพยาบาลตรงนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้ก็เจ็บป่วยครั้งที่เดือนที่สามเหมือนกันไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่เคย
ถ้าเป็นเดือนที่สามเนี่ยตามเงื่อนไขก็คือยังไม่ครบสามเดือนก่อนการเจ็บป่วยก็จะลักษณะเหมือนกัน นะครับเหมือนกัน ครับ
หลังหลังจากที่จ่ายครบสามเดือนแล้วน้องมีสิทธิ์ได้รับไหมคะ
ได้ครับได้
ค่ารักษา
ครับได้ ครับ
เพราะ
ถ้าหลังต้องสามสามเดือนนะฮะที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้
ค่ะค่ะคือคือป่วยต่อเนื่องค่ะน้องประสบอุบัติเหตุแล้ว ร่างไม่สามารถมาทำงานได้ต้องนอนรักษาโรงพยาบาลอยู่ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาค่ะ
ได้ครับได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนที่สามเดือนที่สี่มีสิทธิ์ที่จะรับค่ารักษาพยาบาลจากประกันสังคมได้นะถึงแม้ว่าการเกิด
ค่ะ
ของเดือนที่สี่
อุบัติเหตุก่อน ก่อนที่จะครบสามเดือนนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยแต่ลักษณะแบบนี้นะฮะประกันสังคมออกบัตรรับรองสิทธิ์ให้ไม่ได้ นะครับเพราะเนื่องจากเป็นระเบียบของประกันสังคมนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนนอนอยู่ในโรงพยาบาลใช้คำว่านอนนะฮะนอนหรือนั่งก็ได้นะฮะนอนในโรงพยาบาล นะครับ นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับประกันสังคมจะไม่ออกบัตรให้แต่มีสิทธิ์ที่จะเบิกจากประกันสังคมกรณีไม่มีบัตร ขอเพียงให้แจ้งสำนักงานประกันสังคมที่ดูแลอยู่นะครับนะครับอันนี้ครบเดือนเดือนที่สามเดือนไหนฮะน้องครับ
เอ่อ
เดือนสิง กรกฎาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ นอนอยู่โรงพยาบาลไหนครับ
อยู่ ตอนนี้กลับกลับมาบ้านแล้วค่ะ
กลับมาบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับค่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะฮะได้แจ้งประกันสังคมหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้แจ้งนะฮะกรณีที่ไม่มีบัตรนะประกันสังคมจะดูแลแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมง เท่านั้นนะฮะเพราะเป็นระเบียบประกันสังคมนะครับดูแลเจ็ดสิบสองชั่วโมง นะครับ ครับ
นับนับจาก
อะไรนะ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่นับจากตรงไหนคะ
นับจากวันที่เกิดสิทธิ์นะฮะอย่างกรณีนี้แต่ถ้าในกรณีที่มีสิทธิ์แล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่มีบัตรเนี่ย ครับจะนับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนับตั้งแต่วันที่เข้าโรงพยาบาล แล้วก็ไม่นับวันหยุดราชการนะครับ จะนับเจ็ดสิบสองชั่วโมงของวันทำการเนาะสมมติว่า ส่งเงินของเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม สามเดือนแล้วไม่ได้ขอประกันสังคมประกันสังคมก็ตรวจไม่เจอว่ามีสิทธิ์แล้วยังไม่ออกบัตรให้ นะฮะแสดงว่ามีสิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งสิงหาแล้วใช่ไหมฮะพฤษภามิถุนากรกฎาทำงานสามเดือนแล้วประกันสังคมส่งครบแล้วนะครับแสดงว่ามีสิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งสิงหานะครับไปเจ็บป่วย วันที่สิบสิงหาใช่ไหมฮะสิบสิงหาตรงจุดเนี้ยวันที่สิบเนี่ย วันแรกที่ต้องนับเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกสิบใช่ไหมครับ สิบเอ็ดวันหยุดวันเสาร์ สิบสองวัน แม่สิบสามวันหยุดชดเชยตรงนี้ไม่นับเจ็ดสิบสองชั่วโมงด้วยจะมานับอีกทีก็คือวันอังคารนะครับวันที่สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามไม่นับมานับวันที่สิบสาม สิบสี่เจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วประกันสังคมจะคุ้มครองตัวนี้แต่ถ้าแจ้งประกันสังคมช่วงไหนก็ได้ช่วงนี้ประกันสังคมคุ้มครองจนสิ้นสุดการรักษา นะครับ